ถัดมาดูสโมสรข้างๆ อย่างเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ล่าสุดนี้ศูนย์หน้าอย่างเจมี วาร์ดีค่ะ ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์กับทางฝ่ายของ เอฟ เอ ผ่านนะคะในเรื่องของการอุทธรณ์ใบแดงเออก็ทำให้อาจจะไม่สามารถที่จะช่วยสู้ศึกได้ต่อไปอีกถึงสี่นัดอ่าขออภัยสามนัดเลยละค่ะ
อ่าครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็โดนใบแดงนัดเจอกับสโต๊กนัดล่าสุดที่เสมอ สองสอง นะครับทำให้โดนแบนไป สาม นัด จากนั้นทางเลสเตอร์มีการยื่นอุทธรณ์นะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
ค่ะ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้ก็โดนไล่ออกมาจากสนามในนาทีที่ ยี่สิบแปด นะคะ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนว่าเนี่ยแหละค่ะตามภาพจะไป
ครับ
โอ้
สกัดแบบเปิดปุ่มทั้งสองเท้าใส่มาเม่บีรามดียูฟค่ะ
อืม
โอ
ซึ่ง้ทางคลาวดิโอ รานิเอรีผู้จัดการทีมเลสเตอร์เขามองนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
เพราะเชื่อว่าจังหวะนั้นวาร์ดี้เสียหลักนะคะ ก็เลยไปยื่นอุทธรณ์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม แต่ทางฝ่ายของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ สุดท้ายตัดสินยืนยันโทษตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
อืมครับ
โอ้จากการที่โดนแบนสามนัดเนี่ยทำให้เลสเตอร์นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจมี วาร์ดี้นะครับในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดมิดเดิลสโบรทันที โดยวาร์ดี้นั้นจะกลับมาลงเล่นให้กับเลสเตอร์อีกครั้งก็คือในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับรอบที่สามที่พบกับเอเวอร์ตันในวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้านะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายเลยแหละนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
หลังจากที่ปัจจุบันนี้ดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นดาวซัลโวสูงสุดในลีกของทีมนะครับผลงาน
อืม
ห้า ประตูจากการลงเล่น สิบเจ็ด นัดนะครับ
ฟอร์มกำลังดีเลยนะคะน่าเสียดาย
ครับ